นะ คุณมาที่นี่ได้ยังไงอะ
คุณทำแบบนี้กับผมได้ยังไงชบา ผมให้คุณทุกอย่างแล้วอะ เงินทุกบาททุกสตางค์ผมก็ให้คุณ ไม่พอผมยังไปหย่ากับภรรยาผมอีกอะ คุณทิ้งผมแบบนี้ได้ยังไง
พอแล้วนะ ฉันขอร้องอ่ะปล่อยฉันไปเถอะ ตอนนี้ฉันมีผู้ชายคนอื่นแล้ว คุณเองก็ให้ชีวิตที่สุขสบายกับฉันไม่ได้ คุณไม่มีเงิน แล้วคุณจะเลี้ยงดูฉันได้ยังไง ลำพังเงินทั้งหมดที่คุณมีเนี่ย คุณจะเลี้ยงดูตัวเองกับเมียคุณเนี่ยยังไม่รอดเลย พอเถอะ เลิกยุ่งวุ่นวายกับฉันสักที ทำไมอ่ะ คุณอยากจะฉุดฉันให้ลงไปลำบากกับคุณเหรอ ถ้าคุณรักฉันจริงๆเนี่ย ปล่อยฉันไปเถอะ ให้ฉันทนใช้ชีวิตอยู่กับคุณทั้งๆที่คุณไม่มีเงินเนี่ยฉันทนไม่ได้หรอกนะ
แล้วเงินที่ผมให้คุณล่ะ
ก็ถือว่าให้ฉันแล้วกันนะ เงินก้อนนั้นน่ะ ฉันเอาไปช้อปปิ้งหมดละ ถือว่าเป็นค่าเสียเวลาที่ฉันมาทนคบกับคุณ
ชบาครับ ผู้ชายคนนี้ใครเหรอครับ ผมเห็นเขาหลายครั้งแล้วนะ
เขาเป็นผู้ชายที่มายุ่งวุ่นวายกับชีวิตฉันนะคะ พอฉันไม่สนใจ เขาก็ตามราวีฉันไม่ได้ คุณออกไปจากบ้านฉันเลยนะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งความข้อหาบุกรุก ไปกันเถอะค่ะ
คุณกลับมาแล้วเหรอ
นี่มันก็ดึกแล้วอะ คุณยังไม่นอนเลยเหรอ
ฉันหลับไม่ลงหรอกค่ะ ฉันกลัวว่า จะไม่ได้ตื่นมาเจอหน้าคุณอีก
คุณรู้ไหม ว่าผมไปหาชบามา
รู้ค่ะ เธอคงเป็นผู้หญิงที่คุณรักจริงๆ
ผมไม่รู้อะไรแล้วเมย ตอนนี้เขาทิ้งผมไปแล้ว
ความรักนี่มันก็แปลกนะคะ เวลาที่เรารักใครมากๆ เขาคนนั้นไม่เคยรักเราเลย ฉันดีใจนะคะที่คุณกลับมา
แขนคุณเป็นอะไร คุณไปทำอะไรมา
ฉันไปทำคีโมมาค่ะ หมอบอกว่า ฉันจะอยู่ได้ไม่ถึงสามเดือนแล้ว
นี่คุณป่วยจริงๆเหรอเมย?